แนวทางรัฐบาลไทยครับผม ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ งวดก่อนเข้าหกสามครับผม ตามต่องวดนี้เด่นห้ารองเก้านะครับผม ตัวเน้นห้าศูนย์กับเก้าเก้าครับ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับผมอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางรัฐบาลไทยครับผม คลิปแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมประจำงวดวันที่หนึ่งครับผมเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ก็มาสรุปผลของงวดที่แล้วกันก่อนนะครับผม สำหรับงวดที่แล้วครับผมรัฐบาลไทยสิบหกมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแอดให้เด่นเก้ารองศูนย์นะครับผมสามตัวสองเก้าศูนย์ก็หก หกศูนย์สามครับผมสองตัวเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเก้าครับผมศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หกตัวกันหกสามกับหนึ่งห้าครับผม ผลปรากฏว่าสามตัวบนนะครับผมห้าหกสามกับสองตัวล่างสามสองครับผมงวดนี้ก็จะเข้าที่ สองตัวบนหกสามนะครับผมเป็นตัวกันครับ อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแนวทางรัฐบาลไทยครับผมประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นห้าครับผม เด่นห้ารองเป็นเก้านะครับ เด่นห้ารองเก้าครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัวงวดนี้ได้แปดห้าศูนย์ครับผม ส่วนรองสามตัวนะครับผมสองเก้าเก้าครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาแปดห้าศูนย์ครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็สองเก้าเก้าครับผมสามตัวรองนะครับผม มาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นห้าครับผมเด่นห้าเด่นสามตัวแปดห้าศูนย์นะครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้ห้าศูนย์ครับผม ห้าแปดครับ เด่นห้ารองเก้านะครับผมเด่นรองรวมกันห้าเก้าครับผม รองเก้าครับผมรองเก้ารองสามตัวสองเก้าเก้านะครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้เก้าสองครับผม เก้าสองกับเก้าเก้านะครับ เก้าสองกับเก้าเก้าครับผมสองตัวรองครับผมสำหรับตัวกันวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมแปดศูนย์ครับ ชุดรองตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดเด่นตัวเดียวครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางรัฐบาลไทยครับผม ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นห้ารองเก้าครับผม เด่นสามตัวนะครับผมแปดห้าศูนย์รองสามตัวสองเก้าเก้าครับผม เด่นห้ารองเก้านะครับผมเด่นสามตัวครับแปดห้าศูนย์รองสามตัวสองเก้าเก้าครับผม เด่นสองตัวครับผมห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้ารองสองตัวเก้าสอง เก้าเก้าตัวกันเป็นแปดศูนย์ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้ารองสองตัวเก้าสอง เก้าเก้าตัวกันเป็นแปดศูนย์ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นห้ารองเก้านะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นห้ารองเก้าก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าศูนย์ครับผม ห้าศูนย์กับเก้าเก้านะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าศูนย์กับเก้าเก้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางรัฐบาลไทยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ